สวัสดีค่ะ ลูกพระธรรมทั่วโลกนะคะ ดิฉันชื่อคุณอำพันธ์เทพสุวรรณแล้วก็ภาษาจีนนะชื่อบองพันพานดิฉันก็มาอยู่ฮ่องกงก็ ตั้งแต่อายุสามสิบสองนะคะตอนนี้ก็จะหกสิบแล้วนะคะแล้วก็มาอยู่ฮ่องกงนี่ก็มาทำงานเมื่อก่อนก็เป็นแม่บ้านฉันก็เป็นคนที่แบบว่าเข้าวัดมาแต่เด็กค่ะพ่อก็เป็นนักบวชจ้ะก็เลยเข้าวัดมานั่งสมาธิก็ชอบแต่ก็มาทีแน่ๆก็เข้าจริงๆจังๆก็คือมาอยู่ฮ่องกงก็มาเจอหมู่คณะลูกพระธรรมนะคะก็เลยมาเจอเจอหลวงปู่นั่งสมาธิดิฉันก็ก็เป็นเป็นคนขี้โรคนะจ๊ะอายุสิบ สิบเอ็ดปีตอนนั้นก็เป็นเฟสติ้งเย่งเหมือนทุกวันนี้แหละจ้ะตอนนั้นดิฉันก็ผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลเป็นโรคไทรอยด์ไอ้ความที่เราเป็นขี้โรคนี่จ้ะก็พันๆก็ชอบนั่งสมาธินั่งสมาธิแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็โรคภัยก็ไปเจอหมอดีที่ฮ่องกงนี่จ้ะค่ะหมอก็มีความติดตามดีมากๆค่ะผ่าตัดมาได้สิบกว่าปีแล้วค่ะผ่าตัดนอนอยู่โรงพยาบาลสองชั่วโมงครึ่งก็ออกมาก็รักษาตัวเองนั่งสมาธิอยู่ที่วัดที่บ้านวัดก็ไปที่บ้านก็อยู่ค่ะสวดมนต์เช้าเย็นแล้วก็สวดธรรมจักรโรคภัยก็มาดีขึ้นจ้ะก็เลยตัวเองนี่ก็ดีขึ้นอยู่กับเพื่อนฝูงก็คนก็เพื่อนฮ่องกงก็นับว่าดีจ้ะแล้วก็ไปทำงานตอนผ่าตัดนะพันๆก็พักฟื้นอยู่สี่ สี่เดือนหลังจากนั้นแล้วก็ไปหาหมอเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนี่เขาจะไปตรวจก็เป็นโรคแบบว่าไทรอยด์เอ่อเป็นพิษนะคะพันๆเป็นโรคไทรอยด์แบบว่าเป็นพิษนะก็ช่วงนั่งสมาธิพักสี่เดือนนะก็ฝันเห็นนะพูดพูดถึงที่พันๆนะฝันเห็นหลวงปู่ฝันเห็นคุณยายฝันเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อก็ยิ้มอะไรอย่างนี้นะทีนี้ก็เลยไปขอพรกับหลวงพ่ออย่างนี้ก็ลูกก็ตอนนี้ก็ไม่สบายนะนี่ก็ให้ในอยู่อายุขยืนยาวนานสร้างบารมีไปนานๆทีนี้ก็นั่งสมาธิมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ต่อมาโยมพันๆก็เห็นองค์พระด้วยนะคะบุญมาฝากลูกพระธรรมทั่วโลกนะคะจ้าตั้งแต่นั้นมาก็นั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็ว่าโรคภัยก็ดีขึ้นค่ะพันๆก็มีความสุขมากค่ะแล้วก็นั่งสมาธิก็สบายนั่งลงไปแล้วก็จิตใจเราเหมือนกับว่ามันจะเสียงดังอะไรที่ไหนก็ไม่ได้ยินก็เหมือนกับว่าที่เราเนี่ยมีตัวคนเดียวในโลกเนี้ย นั่งไปสบาย พอนั่งแล้วก็ลืมไปนะคะลืมไปนะคะบางทีก็นั่งสองสองชั่วโมงพอลุกขึ้นมาเออเรานั่งได้ขนาดนี้วันนั้นทั้งวันจะสบายไปทำงานก็ไม่เมื่อยอะไรนี่นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากได้ชวนเชิญขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะแล้วก็มานั่งสมาธิด้วยกันค่ะ นั่งสมาธินี่นี่มีได้ดีทุกอย่างแล้วก็ตัวเองแล้วจิตใจแล้วก็เห็นอะไรทุกอย่างก็ดีขึ้นทุกอย่างนะคะได้ยินคนพูดอย่างนี้แบบว่าไม่แบบว่าไม่ได้โกรธถึงจะโกรธแล้วก็ฟังทางนี้ก็ออกทางโน้นนี่นะคะเราก็นึกถึงแต่บุญของเราเราทำบุญอะไรก็นึกถึงบุญก่อนจะทำแล้วก็ทำใจให้สบายแล้วก็หลังทำเสร็จแล้วก็นึกถึงบุญบ่อยๆก็กราบขอบพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายที่วันนี้ก็ลูกได้มาพูดคุยที่เรื่องของลูกได้นั่งสมาธิติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายมาก็นับว่าดีมากๆเจ้าค่ะขอกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะสาธุสาธุ อยากขอเชิญเชิญผู้มีบุญทั่วโลกค่ะ สาธุค่ะ